สวัสดีครับ พี่น้อง วันนี้พี่ก็ มา เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่อง ยาปิดผมขาว ทีนี้พี่มีอาอยู่คนหนึ่ง อายุก็แก่กว่าพี่ ประมาณไม่กี่เดือนพี่น้อง พี่ก็เรียกเป็นอา ปรากฏว่า อา เขาก็ ผม เริ่มขาว ทั้งหัวแล้ว แต่พี่ ยัง หัวดำ อยู่เลยพี่น้อง ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกัน เพราะว่าพี่ ทำแต่สมาธิ แล้วก็ไม่รู้ว่าพี่มีความ ผิดปกติอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ แก่ค่อนข้างช้า ผมก็ยังดกดำอยู่เหมือนเดิม ทั้งๆที่ปีนี้ ก็เข้าสู่ สี่สิบแปดปีแล้วพี่น้อง น่าจะวัยพอๆกัน แต่ว่าอาเขา ก็สี่สิบเก้าแล้ว แต่ว่าเขามีผมงอกที่ มากกว่าพี่ อันนี้ก็คือความ ผิดปกติอย่างอย่างหนึ่งของพี่ ซึ่ง ในร่างกายพี่ ก็มีความผิดปกติอยู่หลายอย่าง ที่ คนอื่นไม่มี ซึ่งพี่ ก็เคยเล่าไปแล้วเหมือนกัน เรื่องนี้ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็ปล่อยเป็นตามธรรมชาติ พอ เราทำอะไรได้ เข้าใจก็มาเล่าให้ฟัง ก็เป็นแบบนี้ ฉะนั้น พี่ผมยังไม่งอก ก็เลยสงสัย น่าจะ สำหรับเด็กที่จะมา ถอนงอกพี่ ก็คงจะผิดหวังกันไปตามๆกันนะพี่น้อง เพราะพี่ผมยังไม่งอก เลยเอาไว้ผมงอกก่อน ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้น อันนี้ ก็ เป็นเรียกว่า เป็นธรรมชาติของพี่ และน่าจะได้มาจากการทำสมาธิ อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งแน่นอน มันก็พิสูจน์ให้เห็นความจริงไปแล้ว เพราะถ้าพี่ผมงอก แล้วก็มาเล่าเรื่องผมผมดำในพี่น้อง มันก็เห็นกันชัดๆว่าพี่โกหกนะพี่น้อง พี่ก็ไม่เล่า อะไรที่พี่เล่าก็ต้องเป็นความจริง อ่ะ วันนี้พี่ก็ขอบรรยายเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็สวัสดีครับ